สารจากจิตภายในแห่งความเป็นพระผู้สร้างสำคัญที่สุด เมื่อจดจ่อท้องฟ้า สายลม แสงแดด หรือตัวเลขนางฟ้า สารจะเชื่อมและผ่านมาทางนั้น สารที่สำคัญที่สุดนั้นมาจากจิตภายในของเธอเอง ฉันสถิตอยู่ตรงนั้น บุคคลที่ควรเคารพและเชื่อมั่นที่สุดก็คือ จิตภายในของเธอเองเช่นกัน เธอคือใครล่ะ ใครล่ะที่จะมีคุณค่าที่สุดแห่งการเคารพได้ยิ่งแล้ว เพราะเธอก็คือก๊อด โลกจักรวาลนี้เป็นมิติควอนตัมของเธอผู้เดียว การยกตนข่มผู้อื่นกับการรักตัวเองนั้นต่างกัน เธอแจ้งสิ่งนี้แล้วภายใน ภายในและภายในเธอเท่านั้น ผู้ที่ดูมีฤทธิ์หรือต้องการความโดดเด่น โชว์ความเป็นอัตลักษณ์ให้ผู้อื่นมายกย่องตน พยายามเหนือผู้อื่นนั้น เขาเป็นเพียงจิตระดับสองถึงสาม ซึ่งเธอเคยเล่นบทละครเหล่านั้นมาแล้ว เธอจึงมองพวกเขาออก หลงอัตตาตัวเองคล้ายเส้นบางๆกับการรักตนเอง แต่ต่างกันมากนัก พูดอย่างง่ายๆก็คือ จงตระหนักถึงความเป็นคนสำคัญที่แสนจะเป็นคนธรรมดาและธรรมดา สูงสุดมีเพียงเท่านี้ ดั่งน้ำเปล่า สูงสุดคืนสู่สามัญ เมื่อไม่ตื่นเต้นทั้งทางโลกทางธรรม อภินิหาร ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากได้ พอแล้ว อิ่มแล้ว นั่นแปลว่า หลายภพหลายชาติ เธอเล่นมาทุกบทแล้วนั่นเอง ขอบคุณสารจากพระผู้สร้าง ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ ดอกเตอร์เล็กมนัญญา เสาวลักษณ์ สุวรรณเครือ